ก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาต่อกันที่ EP ที่ 3 นะครับ กับการจัดเรียงเครื่องมือนะครับผมสำหรับไฟเดิมที่เคยใส่ไว้นะครับ มันก็จะเป็นสี warm นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินครับ ก็จะจัดเป็นโซนของทาง blue zone นะครับผมสำหรับไฟที่ใช้นะครับผมก็จะเป็นไฟ LED นะครับผมก็จะมีตัวกาวนะครับติดทั้งด้านหลังเลยนะครับ มันก็จะทำให้เรานะครับทำงานสะดวกสบายขึ้นครับผมสำหรับไฟที่ใช้ก็จะเป็นไฟสำหรับติดภายในนะครับ ผมก็จะไม่มีตัวยางหุ้มนะครับ ถ้าพี่ๆจะไปซื้อนะครับผมก็แนะนำให้แบบว่าติดภายนอกอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นไฟ 12 โวลต์นะครับผม นี่เราก็จะไล่ติดล้อมรอบไปเลยนะครับ สำหรับฝั่งนี้นะครับผมก็จะเป็นฝั่งของทาง hand tool นะครับก็จะมีทั้ง hand tool และ power tool ครับการติดตั้งเครื่องมือนะครับผมก็จะทำตัวโครงไม้มาแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าในการติดในแต่ละตัวเราจะติดในลักษณะแบบไหนครับอันนี้ก็จะเป็นชุดสว่านคู่นะครับผมก็จะเป็นสว่านขันสกรูเนี่ยแหละครับผมก็จะหาตำแหน่งให้ดีครับในการทำงานนี่ครับผมก็จะมีการถอดรื้อเข้ารื้อออกบ้างนะครับผมเพราะว่าเป็นการจัดเรียงนะครับผมก็จะลองวางมั่วๆดูก่อนนะครับไม่รู้ว่าจะสวยงามอะไรยังไงก็ต้องมารื้อออกครับก็คือต้องวางให้มันสมดุลกันนะครับผมนี่ก็จะเป็นตัวบล็อกครับต่อมาก็จะเป็นแท่นวางสำหรับตัวขัดกระดาษทรายนะครับผมก็จะมีทั้งอย่างกลมแล้วก็อย่างเหลี่ยมนะครับผมก็จะมีอยู่2อันครับก็ต้องเซตหาระดับอะไรให้ดีนะครับผม <laughs> นี่ก็จะไล่วางเลยนะครับก็จะวางดูครับว่าอันไหนมันวางเป็นยังไงนะครับผมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวสว่านนะครับผมก็จะเป็นสว่านบล็อกเนี่ยแหละครับก็จะมี2ตัวเหมือนกันครับการวางก็ต้องดูตำแหน่งให้ดีครับก็จะมีระดับน้ำของทาง BOSCH เนี่ยนะครับในการเช็คครับผม ก็จะประมาณนี้ครับก็จะยึด3ตัวก่อนครับเผื่อรื้อด้วย <laughs> ก็ทำไปรื้อไปแหละครับผมก็ต้องหาตำแหน่งที่มันสมดุลกันจนได้ครับสำหรับด้านล่างก็จะมีสว่านกระแทกอยู่3ตัวครับก็เป็นสว่านกระแทกไร้สายครับผม เดี๋ยวเราก็จะลองวางดูเลยก็จะค่อยๆวางหาตำแหน่งหาความเหมาะสมของตัวสว่านไปเรื่อยๆครับต่อมาก็จะเป็น trimmer นะครับผม trimmer ผมก็จะมีอยู่1ตัวครับ ก็จะไล่วางดูตำแหน่งไปเลยนะครับต่อมาก็จะเป็นหินเจียไร้สายนะครับในส่วนของหินเจียไร้สายเนี่ยผมก็จะมีอยู่2ตัวครับก็จะวางคู่กันในลักษณะเดียวกันเลยนะครับก็จะวางเอียงๆแบบนี้แหละครับผม นี่ก็จะลองวางดูก่อนนะครับว่าองศามันได้ไหมอะไรยังไงครับผมแล้วก็ค่อยไล่ยิงครับ ก็จะวางในแบบนี้เลยต่อมาก็จะเป็นสว่านโรตารี่นะครับในส่วนของสว่านโรตารี่ผมก็จะมี2ตัวเหมือนกันครับอันนี้ก็จะเป็นสว่านโรตารี่3ระบบครับเป็นตัวใหญ่ครับแล้วก็จะมีสว่านโรตารี่แบบ2ระบบครับผมเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง BOSCH เลยเดี๋ยวผมว่างๆนะครับผมก็จะมาทำการรีวิวให้ดูนะครับผม นี่ก็จะวางในลักษณะแบบนี้ครับต่อมาก็จะเป็นกบสายไม้ไร้สายนะครับผมก็จะดูตำแหน่งนะครับดูช่องว่างดูอะไรให้ดีนะครับก่อนที่จะยึดครับในส่วนนี้นะครับก็จะมีการแก้ไขไปเรื่อยๆนะครับก็จะพยายามมองพยายามดูนะครับผมว่าตำแหน่งในการวางมันโอเคไหมอะไรประมาณนี้ครับต่อมาก็จะเป็นตัวตัดอเนกประสงค์นะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานดีมากเลยคมมากเลยครับผมลองดูแล้วแบบ เวลาใช้งานมือก็ไม่ชาด้วยครับปกติแล้วตัวเครื่องแบบนี้ครับมันจะสั่นแล้วจะทำให้มือเรามันชาครับผมเวลาใช้งานยาวๆก็สะดวกมากๆเลยครับ ต่อมาก็จะเป็นตัว เลื่อยชักนะครับผมเลื่อยชักไร้สายครับที่ผมใช้ตัดรถเบนซ์ของพี่ชัดนี่แหละครับคือตัวนี้เลยครับที่ใช้ตัดครับก็ตัดยาวๆเลยสามารถตัดเบนซ์ได้ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นตัว สว่านที่ผมบอกครับเป็นสว่านโรตารี่ไร้สายนะครับผมก็จะเป็น2ระบบนะครับ ก็แนะนำตัวนี้ก็สำหรับพี่ๆผู้หญิงนี่ก็คงจะชอบครับแล้วที่สำคัญนะครับใส่แบต2 แอมป์ได้ด้วยนะครับผม นี่ก็จะเป็นในส่วนของโซนแบตเตอรี่ครับก็จะทำกรอบไม้มาแบบนี้ครับผมเพื่อที่จัดเรียงตัวแบตเตอรี่นะครับผมให้เกิดความสวยงามครับผม ก็จะสามารถวางได้อยู่ประมาณ5ก้อนนะครับผมต่อ1ช่องครับก็จะมีอยู่ประมาณ2ช่องครับผม นี่เราก็จะไล่ดูให้ดีว่าเราจะวางในตำแหน่งอะไรยังไงครับผมอ๋อขออภัยด้วยนะครับมันวางได้4ก้อนนะครับผมไม่ได้คิดมาก่อนนะครับผม <laughs> อันนี้ก็ทำการยึดอีกหนึ่งตัวครับอีกหนึ่งตัวนะครับผมก็จะเป็นแบตธรรมดาครับตัวข้างบนก็จะเป็น แบตเตอรี่โปรคอนะครับผมส่วนด้านล่างนี่ก็จะเป็นแบต4แอมป์นะครับผม18โวลต์ครับก็จะวางเรียงไปเลยนะครับผมด้านล่างนะครับผมก็จะเอาไว้วางพวกอุปกรณ์เลเซอร์แบบของอะไรเล็กน้อยนะครับของทาง BOSCH เนี่ยแหละครับก็จะเป็นพวกตลับเมตรอะไรประมาณนี้ครับต่อมาจะเป็นพวกที่แขวนไอ้ประแจที่แขวน ไขควงอะไรประมาณนี้ครับก็จะใช้ไม้แบบนี้ครับทำยาวๆเลยนะครับ ส่วนไหนเกินก็ตัดออกนะครับผม ในส่วนนี้นะครับผมก็ต้องเจาะรูนำครับเพื่อที่ทำการขันเนี่ยมันก็จะได้ไม่เกิดการแตกนะครับผม สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้แบบใส่ใบตัดนะครับผมไว้แฝนใบตัดเวลาเลือกใช้ก็ได้สะดวกนะครับผมในส่วนของที่ยาวออกมาผมก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับก็จะหาตำแหน่งให้ดีก่อนที่จะทำการตัดครับผม ก็จะประมาณนี้ครับต่อมาก็จะเป็นการจัดเรียงนะครับผม ก็จะดูตำแหน่งให้ดีนะครับผมแล้วก็ดูระยะดูอะไรนะครับเราอยากให้ทำการทำงานครั้งนี้คือมันสมดุลกันทุกอย่างเลยนะครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาดีสักขนาดไหนนะครับ <laughs> นี่พอเรายึดเสร็จแล้วก็ทำการแขวนพวกไอ้ประแจเลยนะครับผม ก็จะเป็นการไล่วางในลักษณะแบบนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นประแจของทาง BOSCH ครับก็จะมีตัวขันคายในตัวครับไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรครับถ้ารู้ก็ช่วยบอกหน่อยนะครับ ต่อมาก็จะใส่ในตัวของพวกครีมนะครับครีมปากจิ้งจกครีมตัดครีมย้ำอะไรประมาณนี้ครับก็จะอยู่ในโซนด้านล่างครับผม นี่เราก็จะไล่เรียงไปเลยนะครับ ก็จะมีทั้ง2สีครับเป็นสีเขียวแล้วก็เป็นสีแดงเหลืองครับ ต่อมาก็จะเป็นพวกไขควงวัดไฟครับ พี่ๆที่กำลังมองหานะครับผมแนะนำให้ซื้อของ BOSCH เลยเพราะว่าใช้งานดีมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะไล่ยิงเลยนะครับผม ก็จะยึดประมาณ3ตัวครับก็ยังไม่ยึดเยอะครับเดี๋ยวเวลาใช้งานมันหยิบยากอะไรเงี้ยครับผมก็อาจจะต้องปรับอะไรเงี้ยครับนี่ก็จะไล่ระดับลงมาเลยนะครับผม จากเล็กไปหาใหญ่ครับ ต่อมาก็จะใส่ในส่วนของตัวใบตัดนะครับผม ในส่วนของตัวใบตัดเนี่ยครับก็จะวางตำแหน่งเดือยที่เราทำไว้เลยนะครับ เวลาแขวนนี่ก็จะง่ายๆเลยนะครับ ก็จะมีทั้งใบตัดหนาใบตัดบางครับผมแล้วก็ใบเจียหนาใบเจียบางครับผมก็จะมีทั้งหมดเลย ในส่วนของประเภทในการตัดนะครับก็จะมีหลากหลายครับสำหรับของทาง BOSCH ครับก็จะเป็นใบตัดเอาไว้สำหรับตัดเหล็กหนักๆอะไรเงี้ยครับผมก็จะมีหมดเลยก็ขึ้นอยู่กับลักษณะงานของเราครับผมก็จะมีตัวเลือกเยอะนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของพวกอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับพวกดอก trimmer อะไรเงี้ยครับผมก็จะมาจัดเรียงให้มันสวยๆนะครับผมเพื่อให้ตำแหน่งในการวางครับมันดูดีครับ ต่อมาก็จะเป็นพวกชั้นวางพวกอุปกรณ์ใบตัดอะไรประมาณนี้ครับผม แล้วก็จะเป็นดอกขันไขควงครับ วางเรียงไปเลยสำหรับงานที่ได้นะครับผมก็จะออกมาประมาณนี้ครับอันนี้ผมก็ทำการเสริมไม้ด้านบนนะครับผมเพื่อเอาไว้วางเครื่องมือได้อีกนะครับผมก็เป็นการวางชิ้นงานจากไม้เหลือๆก็นำมาประกอบใส่นะครับผมมันก็จะเกิดประโยชน์ขึ้นเรื่อยๆครับผม สำหรับการจัดเรียงวางชิ้นงานนะครับผมก็จะได้ประมาณนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของโซนอุปกรณ์ hand tool นะครับผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมสวยงามเลยอันนี้ก็จะเป็น power tool นะครับผมก็จะเป็นอุปกรณ์ไร้สายของทาง BOSCH ทั้งหมดเลยนะครับก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับอุปกรณ์ที่ทำในวันนี้ครับพี่ๆนะครับที่ชอบครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้อินกับวินเทจด้วยนะครับขอบคุณครับ